ตอนนี้เราไปดูความหวานแหววเขาบอกไปออกเดทกันที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะนะคะอีซึงกิกับอีดาอินแหมมันมีภาพอะไรออกมานะอยากจะเห็นจังเลย เรียกว่าถึงจะไม่ค่อยมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวแต่ก็ใช่ว่าจะไม่คลั่งรักนะคะล่าสุดชาวเน็ตก็จับตาโพสต์บนโซเชียลมีเดียของอีซึงกิดาราศิลปินและพิธีกรมากความสามารถชาวเกาหลีใต้และอีดาอินซึ่งเป็นนักแสดงรุ่นน้องที่เปิดตัวว่าคบหาดูใจกันเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วล่าสุดก็ดูเหมือนทั้งคู่นั้นจะควงกันไปสาดความหวานที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะค่ะล่าสุดชาวเน็ตตาดีเห็นว่าโพสต์โทนสีแดงซึ่งเป็นการชมงานนิทรรศการศิลปะเนี่ยแม้ทั้งสองคนจะลงโพสต์คนละวันแต่ก็เดากันไม่มั่วได้นะคะว่าโหไปด้วยกันสินะโดยฝ่ายหญิงก็ใส่แคปชั่นให้ภาพนั้นว่า with love ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าโทนสีแดงของสถานที่หรือไปกับคนที่รักจริงๆหรือเปล่านะคะที่สำคัญอีดาอินเนี่ยก็ทำการลบภาพงานศิลป์จากงานที่คล้ายกับภาพที่อีซึงกิได้โพสต์เอาไว้ออกไปด้วยเอ๊ะยังไงรีบทำลายหลักฐานขนาดนี้ชาวเน็ตก็เลยยิ่งมั่นใจว่าคู่นี้ออกเดทชมงานศิลป์ด้วยกันมาอย่างแน่นอน